สวัสดีครับ วันนี้มาดูตู้หม้อแปลงเทอร์ลอยประกอบของทางร้านภูมิโซล่าเซลล์นะครับ ตู้นี้ขนาด 24 โวลต์ 3,000 วัตต์นะครับ พร้อม charger MPPT ขนาด 60 แอมป์นะครับ ประกอบลงตู้ให้เรียบร้อยนะครับ ลักษณะประมาณนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นแบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ ใช้งานทนนะครับ ตัวนี้สำหรับหลายท่านที่สอบถามกันเข้ามานะครับว่า ใช้แบบไหนถึงจะทนนะครับ ผมแนะนำเป็นแบบหม้อแปลงเทอร์ลอยเลยนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ที่จะใช้งานหนักหรือว่าอยากได้แบบทนๆแบบใช้งานยาวๆนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวหม้อแปลงเทอร์ลอยเลยนะครับ บอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดขนาด 16 MOSFET นะครับที่เราใส่ให้นะครับ แบบมีหน้าจอนะครับ มีพัดลมระบายความร้อน มีปลั๊กไฟ 220 โวลต์นะครับ มาดูในส่วนของเบรกเกอร์ต่างๆนะครับ ตัวใหญ่นี้จะเป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ AC นะครับ เป็นไฟ 220 โวลต์ที่เรานำออกไปใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็มีตัวกันฟ้าผ่าด้วยนะครับ ส่วนตัว charger ของเราจะใช้เป็น MPPT นะครับ ขนาด 60 แอมป์นะครับ รองรับ กระแสแผงได้เยอะนะครับ ภายในเราก็จะประมาณนี้นะครับ ในตู้ มาดูภายนอกตู้กันครับ ภายนอกตู้ของผมก็จะมี บอร์ด มีหน้าจอนะครับ มีหน้าจอ ของอินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับตั้งค่าต่างๆนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบบหน้าจอนะครับ แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อน มีปลั๊กไฟ 220 โวลต์นะครับ เราสามารถเสียบปลั๊กไฟตรงนี้นำออกไปใช้งานได้เลยนะครับ สามารถนำออกไปใช้งานได้เลย หรือว่า ท่านสามารถ ต่อหลังเบรกเกอร์ตรงนี้ได้เลยครับ ต่อพ่วงออกมาหลังเบรกเกอร์ตรงนี้สามารถนำออกไปใช้งานได้เหมือนกันครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดเบรกเกอร์ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ เครื่องกำลังทำงานนะครับ พัดลมทำงานนะครับ พัดลมตัวนี้จะทำงานตลอดเวลานะครับ เพื่อระบายความร้อนในตู้ออกนะครับ มาดูในส่วนของหน้าจอการตั้งค่าต่างๆของทางเรานะครับ เดี๋ยวทางผมจะ กดให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ ไฟออกอยู่ที่ 222 โวลต์นะครับ ตัวนี้ผมตั้งต่ำตัดไว้อยู่ที่ 19 นะครับ ตั้งสูงตัดไว้สูงจ่ายอยู่ที่ 24 นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นค่าต่างๆนะครับที่ตั้งไว้นะครับ ตัวนี้ในตัวมีระบบ ต่ำตัดเต็มจ่ายนะครับ อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ในตัวบอร์ดอยู่แล้วนะครับ ครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจตู้แบบนี้ก็ทักผมมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0651012018 แอดไลน์ได้ครับเบอร์นี้หรือ เข้าไปทักเฟซผมได้นะครับ ภูมิ โซล่าเซลล์นะครับ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ มีหลายๆท่านก็โทรมาสอบถามผมเหมือนกันนะครับ ว่า จะใช้แบบไหนดีต้องทำแบบไหนนะครับ ผมก็แนะนำเป็นแบบหม้อแปลงเทอร์ลอยเลยนะครับสำหรับหลายๆท่านที่มีปัญหาอินเวอร์เตอร์ไหม้บ่อยนะครับ หรือว่าอินเวอร์เตอร์ ปล่อยโหลดออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับ ตัวนี้ปล่อย 3,000 วัตต์เต็มเลยนะครับ ตัวนี้ peak ได้ถึง 6,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นแบบหม้อแปลงเทอร์ลอย นะครับ ครับข้อมูลการติดต่อนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาลงนะครับ ท่านใดอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนออกมาก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ มานำเสนอหรือหามาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ขอบคุณครับ